เนื่องในโอกาสสมโภชพระสุพรรณบัฏสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอเชิญชวนท่านทั้งหลายได้สดับฟังพระสุรเสียงธรรมบรรยายของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์นั้น
อคติมีความหมายว่าลำเอียง มีอยู่สี่อย่าง คือฉันทาคติ ลำเอียงเพราะรัก โทสาคติ ลำเอียงเพราะโกรธ โมหคติ ลำเอียงเพราะหลง ภยาคติ ลำเอียงเพราะกลัว อคติทั้งสี่นี้เป็นความไม่ถูกต้อง เป็นความไม่ดี ผู้มีอคติข้อใดข้อหนึ่งก็ตาม จะไม่ตั้งอยู่ในความถูกต้อง ไม่ตั้งอยู่ในความยุติธรรม จะเอียงไปด้วยอำนาจโลภะโทสะโมหะ และภยะดังกล่าว อาจจะเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างพร้อมกันเลย อันว่าความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลงนั้น ปุถุชน คือคนมีกิเลส ย่อมยังมีอยู่ด้วยกันทุกคน แตกต่างกันเพียงมากบ้าง น้อยบ้างเท่านั้น แต่ถ้าเป็นผู้มีเหตุผล เคารพความถูกต้อง แม้จะมีกิเลส เช่นปุถุชน ก็ย่อมจะไม่ยอมให้กิเลสมีอำนาจเหนือเหตุผลจนเกินไป จนน่าเกลียด จนเป็นผลเสียหายอย่างยิ่ง ทั้งแก่ผู้อื่นและตนเอง คือเป็นความลำเอียงเป็นต้น ความลำเอียงมีอยู่ที่ใด ที่นั้นจะหาความถูกต้องไม่ได้ ผู้ใดมีความลำเอียง ผู้นั้นก็ไม่มีเหตุผล ไม่มีความถูกต้อง ไม่มีความยุติธรรม อันความยุติธรรมนั้นคือความตรง ตรงตามเหตุผล ตรงตามความจริง ตรงตามความสมควร และความตรงนั้นเป็นที่ปรารถนาต้องการของคนทั้งปวง แม้ว่าไม่ใช่คนทั้งปวงที่รักษาความตรงไว้ได้ ในการก่อสร้างสิ่งสำคัญที่ต้องการความมั่นคง ยั่งยืนนาน จะต้องมีการทิ้งดิ่งเพื่อให้ได้ความตรง ความเที่ยงอย่างแท้จริง สิ่งที่ก่อสร้างจะได้ไม่เอียง แสดงถึงความสำคัญ ความจำเป็นของความตรง ในเรื่องทั้งปวง แม้ในการก่อสร้าง ในการตัดสินพิจารณาเรื่องทั้งปวง ความตรงก็เป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง แม้ทุกคนช่วยกันรักษาความตรงไว้ ก็จะช่วยให้อะไรอะไรดีได้ ตนเองก็จะดีได้อย่างยิ่ง คือจะทำให้ตนพ้นจากความเป็นคนลำเอียง หรือเป็นคนเอียงนั่นเอง สิ่งก่อสร้างใดก็ตาม แม้ไม่ตรงตั้งแต่เริ่ม นานไปก็จะยิ่งเอียงมากขึ้นทุกที และวันหนึ่งก็จะเอียงจนทรงตัวอยู่ไม่ได้ พระเจดีย์บางองค์ที่เอียงถ้าเอียงมากไป ก็จะมีภูมิใจเป็นกุศล พยายามทำให้ตั้งตรง เสียเงินเสียทองเพื่อให้ความตรงนี้เป็นจำนวนมาก โดยเห็นว่าเป็นกุศลยิ่งที่จะช่วยให้ความเอียงของพระเจดีย์ได้เป็นความตรง ความตรงของพระเจดีย์นั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้ ล้มลงพังทำลายช้ากว่ามีความเอียง แต่ถึงกระนั้นความตรงแห่งจิตใจก็สำคัญกว่า ใจคนที่ตรงจะสามารถให้คิดแก้ไข เสริมสร้างพระเจดีย์ที่เอียงให้กลับตรงได้ แต่พระเจดีย์ที่ตรงแล้วหาอาจทำให้ ใจคนตรงได้ไม่ ถ้าคน จะไม่มีปัญญาใคร่ครวญปฏิบัติตนเอง ให้มีความเคารพในเหตุผลในความถูกต้อง พระเจดีย์เมื่อเอียงมากเข้า ล้มได้ ตึกรามเมื่อเอียงมากเข้าก็พังทลายได้ คนเมื่อเอียงมาก ด้วยความคิดเห็นมากเข้าก็พังเหมือนกัน แต่เป็นการพังคนละแบบคนละอย่างกับการพังของพระเจดีย์หรืออาคารบ้านเรือน การพังทลายของคนนั้นเป็นการพังที่ร้ายกาจนัก เป็นการตายทั้งเป็น อาคารบ้านเรือนที่พังทลาย มีโอกาสสร้างใหม่ได้ ให้งดงามมั่นคงกว่าเดิมได้ แต่การพังทลายของคนนั้นยากที่จะกลับสร้างขึ้นใหม่ ให้มั่นคงงดงามยิ่งกว่าเดิม หรือแม้ให้เหมือนเดิมก็ทำได้ยาก การพังทลายของคนนั้น เป็นการพังของชื่อเสียงเกียรติยศ คนไม่มีเหตุผลมากๆ ลำเอียงมากๆ รู้กันมากขึ้นเพียงไร นั่นคือการนำมาซึ่งความพัง พังจากความเชื่อมั่น ความเชื่อถือ พังจากความศรัทธา เพราะฉะนั้นเมื่อยังเป็นผู้ไม่เอียงมากมายนักด้วยอคติ ถ้ายังมีโอกาสที่จะช่วยตนให้พ้นจากความพังดังกล่าวได้ เมื่อจะรักจะโกรธจะหลงจะกลัว ก็อย่าให้เกินขอบเขต จนถึงเป็นผลให้เกิดความลำเอียง พยายามใช้เหตุผลให้มาก ยึดถือความยุติธรรมและเหตุผล และที่สำคัญคือนึกถึงตนเอง ว่าจะมั่นคงหรือจะไม่มั่นคง อยู่ในความศรัทธาความเชื่อถือของคนทั้งหลาย มากน้อยเพียงไร ขึ้นอยู่กับอคติในตนนั่นแล